ยังไง น่ารักจังเลยอ่ะหลิงหลิงน้องหมั่นโถไหนไหนหมั่นโถทักทายพี่ๆได้ไหมคะ ได้ไหม อ่ะเลียแล้วเลียแล้วเลียแล้วเออหมั่นโถถือว่าเป็นแบบว่าน้องหมาที่น่ารักมากๆคือจริงๆอ่ะจะบอกว่าเหมือนฝันที่เป็นจริงของหลิงหลิงเลยนะซึ่งหลิงหลิงก็ชอบเลี้ยงน้องหมาอยู่แล้ว
ใช่ชอบโกลเด้นอยู่แล้วแล้ววันนี้ได้ออกงานกับมันโถ
เอออ่ะหมั่นโถงั้นหมั่นโถไปนั่งกับพี่หลิงหลิงตรงนู้นได้ไหม
ได้ไหม
ได้ไหม ได้ไหมอ่ะหมั่นโถมานั่ง หมั่นโถนั่งก็ หมั่นโถยืนขึ้น
โตดูสิ
หมั่นโถ หมั่นโถ หมั่นโถมานี่ลูกมาโอเคหมั่นโถนั่งนั่งตรงนู้นนั่งตรงนู้น ไม่ใช่หมั่นโถ หมั่นโถเนี่ย หมั่นโถจะเป็นพิธีกรแล้วเหรออ่ะหมั่นโถนั่งก่อนหมั่นโถไปนั่งนั่ง
โต โต โอเค
อ่ะ อ่ะงั้นพี่หลิงนั่งกับหมั่นโถตรงนี้
โอเค
พี่บูมกับพี่หลิงสลับกันได้เนาะโอเคนะ
ได้ไหม ได้ไหมได้
ได้เนาะ
โต
โอเค หมั่นโถน่ารักจริงๆคือหมั่นโถเป็นน้องหมาที่แบบ friendly มากๆเลยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
เออน่ารักเหลือเกินเลยนะคะเอาเป็นว่าถือว่าเป็นฝันที่เป็นจริงของหลิงหลิงนะคะวันนี้ก็มีกิจกรรมแน่นๆ
เล่นอะไรหรอ
แต่ลองเล่นกับหมั่นโถให้ดูหน่อยปกติเล่นยังไง
ชอบ คือ ต้องบอกว่า มันโถเป็นหมาที่เรียบร้อยมาก
จริงค่ะ
ดูจากเสื้อวันนี้ก็รู้ว่าเขาเป็นหมาไฮโซ
เขาปรินิดหน่อยด้วย ชุดวันนี้เขาปรินิดหน่อยด้วย
อาจจะกินเยอะไปหน่อยโถ ก็ถ้าปกติ
เออ
เล่นจะชอบ
ถ้าเล่นกับชาชิวที่บ้านนี่เล่นอะไรคะ
เล่นบอลแล้วก็โยนโยนไปเขาก็จะชอบวิ่งแล้วก็ไม่กลับมาอีกเลย
อ่า
<laughs> เราก็จะเป็นคนไปตาม
เขาอยากให้เราออกกำลังกายไง
ใช่แล้วก็วิ่งตามเขา
เออ
แล้วก็แย่งกลับมา
เออ
แล้วก็โยน
แล้วเขาก็ไม่วิ่ง
แล้วเขาก็วิ่งหนีเรา <laughs> นึกออกว่าเป็นหมาที่แบบแล้วก็เกาพุง
โอ้ อืม
ถ้าหมาสนิทเขาก็จะชอบอ้าพุงให้เกาอะไรเงี้ย
อ่าแล้วทำไมถึงชอบแบบว่าโกลเด้นเป็นพิเศษคะจริงๆน้องหมามีหลากหลายสายพันธุ์มากเลยนะหลิงหลิง
จริงๆอ่ะคือหมาน่ารักทุกตัวเลยอ่ะแต่ว่าคือส่วนตัวเราชอบเพราะว่าอาจจะเป็นเพราะว่าโกลเด้นเป็นพันธุ์ที่ friendly กับทุกคนแล้วเป็นหมาที่แบบตัวใหญ่หน่อย
อืม
กอดกอดแน่นๆแล้วก็ ว่ายน้ำเก่ง
ค่ะ
ซนนิดหน่อยแต่ก็ไม่ซนมากหรือเปล่าไม่รู้ แต่ก็นี่แหละน่ารัก
น่ารักมันกอดมันฟัดแบบเต็มมือดี
ก็เลยชอบอะ ใช่เต็มไม้เต็มมือ
ใช่ไหม อืมน่ารักจริงๆตัวนี้น่ารัก
โหดูสนใจนะคะ
อ่ะ ไหนฟาจีอยาก happy จังเลยครับไหนโอ้อันแน่เล่นตัว
ดูก็รู้ว่าเต็มใจ
เออ เออเขินเขินอันเนี้ยเขาเขินนะทุกคนมันโถเขินนะเอาจริงๆอ่ะแล้วถ้าสมมติว่าวันเนี้ยโถแบบโถน้อยมากเลยค่ะพี่หลิงทำยังไงให้แบบโถแบบ more active หน่อยได้ไหมคะ
โถนี่เลยเห็นไหม โถข้างๆเนี่ยมองไปข้างๆโถ
active แล้ว
แค่นี้ก็
ไม่เห็นเหมือนที่อยู่ข้างหลังเลยอ่ะ อยู่ข้างหลังได้ยินเสียงแก๊กเดียวอ่ะ
โถ
ไหนไหนอ่ะลอง more active อุ๊ยโถ
ติดเกมนะคะ
เหงือกติดฟันทุกคนดูโถเหงือกติด
โถติดเกมนะคะ
อ่ะไหนลองมา more active ให้พี่หลิงหลิงป้อนให้พี่หลิงหลิงป้อน โถน้อยเหรอลูก
ไหน
โถ
เออ โถ
อุ๊ย
active เลย
active ขึ้นมาทันที
โถ โถ
โถ โถ เอ้าโถ ตามได้ไม่ทันโถเดี๋ยวก่อนโถ
โถ
โถบอกพี่หลิงไม่ให้ผมสักทีอ่ะ
โถโถนะบอย ได้ไม่เป็นไรพี่นั่งข้างล่างได้ เก่งมาก happy แค่นี้ก็ happy แล้ว
happy มากเลยนี่ถ้าใครอยากให้น้อง active ก็ต้องแบบนี้อ่ะแล้วถ้าอยากจะแบบเราอยากเล่นแบบ fun fun แล้วก็ joy joy กับน้องทำยังไง fun fun joy joy กับน้องมีไหมเล่นกับน้องปกติเราเล่นแบบทำหน้าทะเลนกับน้องบ้างไหม
อ๋อ อย่างแรกก็คือ น้องต้องสนใจพี่ก่อน
เดี๋ยวก่อนโถ
โถ
โอเคนั่งลง
เออเก่งมาก
เอ อ ไหนไหนให้หลิงหลิงทำหน้าเหมือนโถดิ เมื่อกี้แฟนๆหลิงหลิงทำหน้าเหมือนโถหมดเลยนะ
ขอโทษโถ
เหมือนปะโถครับ ทางนี้อันนี้นี่นี่มานี่โถครับโถโถโถ โถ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  โถลูกโถ โถ อันนี้ น่ารัก ถือว่าได้แล้วถ้าสมมติว่าอยากให้น้องโถหลับสบาย make more sleepy มีไหมมีท่าที่จะทำให้น้องแบบสปาให้น้องมีไหมคะ
อ๋อมี
ทำยังไงคะทำยังไง
นวดหน้า
นวดหน้าอ่ะโถพี่หลิงขอนวดหน้าหน่อยนะ แล้วก็นวดหู เคลิ้มแล้วครับเคลิ้มแล้วครับ เกาพุงเกาพุง เก่งมากเก่งมากอ่ะพี่หลิงป้อนหน่อย ป้อนหน่อย แล้วก็ให้รางวัลให้รางวัลให้รางวัลอาจจะเย็นๆครับใจเย็นๆให้รางวัลยืนขึ้นยืนขึ้นอ่ะหมอบก่อนหมอบโถมีความสามารถพี่หลิงสอนได้
โถหลิงเชื่อว่าโถทำได้
โถ
โถขอมือ เก่งมากนั่งลงเก่งมาก
โถหมอบพี่หลิงให้โถหมอบ
โถมอบ อาจจะคนละวิธีไม่เป็นไร ทำเก่งมากดีมากโถ
อ่ะโถนั่งกับพี่หลิงโถนั่ง
โถนั่งเชิญฮะ
โถนั่ง โถเก่งมาก
โถเชิญนั่ง
แล้วถ้าสมมติว่าหลิงหลิงอ่ะปกติเราเป็นคนรักสัตว์อยู่แล้วเราอยากให้น้องแบบสุขภาพดีอยู่กับเราไปนานๆลำไส้น้องดีปกติหลิงหลิงทำยังไงคะ
หลิงก็จะเลือก มูชี่ ใช่ก็ต้องเลือกอาหารที่แบบมีประโยชน์ให้กับน้องๆนะคะเพราะว่าลำไส้น้องอ่ะสำคัญจริง มูชี่มีโปรแล้วก็พรีไบโอติก
นี่
ที่ดูแลลำไส้น้อง
แล้ว
ถ้าไม่เชื่อ ลองกินดู
ลอง นะแต่จริงๆดีจริงๆนะคะเพราะว่าบูมอ่ะบูมก็มีโอกาสแฟนๆของหลิงหลิงเนี่ยแหละซื้อผลิตภัณฑ์มูชี่แล้วก็เอาไปให้บูมกิน อะไรอ่ะไม่ใช่บูมเลี้ยงน้องหมาแล้วเขาก็เอาขนมอ่ะไปให้ไป เขาเรียกเปน้อง
ดูก็รู้
แต่หมันโถ
มันโถต้องนั่งลงก่อน
อ่ะเหลงเหลงสอนหมันโถเลย
นั่งลง
อ่ะ หมอบหมอบ
หมอบต้องทำยังไงหมอบต้องทำยังไงคะ
อันนี้พี่บูมหมันโถทำได้
หมอบลง
หมอบนั่งลงเดี๋ยว หมันโถเดี๋ยวก่อนหมันโถใจเย็นหมันโถใจเย็นหิวแหละมันหอมใช่ไหม อ่ะเดี๋ยวก่อนโถใจเย็นโถนั่งลงก่อนโถหมอบโถหมอบก่อนโถหมอบหมอบโอเคโถเดส
เฮ้ ยเก่งมาก
โถปัง ปัง ปัง อ่ะยอม อ่ะพี่หลิงลองทำบ้างสิ
พี่หลิง โถ ถึงเวลาแล้วที่เราฝึกกันมานานเมื่อกี้เราคุยกันไปแล้วนะเราจะต้องทำยังไงโถอย่าให้พี่ขายหน้าละ มาโถ
ทุกคนถ่ายคลิปเลยโถนั่งลงก่อน
นั่งลง โถ โถ โถมานี่ก่อน โถนั่งลง Good boy โถมือ อีกข้างหนึ่งเก่งมาก
หมอบหมอบคราวนี้หมอบ
โถทำอะไรได้อีก เก่งมา ก โอเคนั่งลงอีกทีซิเน่ เห็นไหมเราคุยกันมาก่อน เก่งมากเก่งเก่งเก่ง
เอาจริงๆแล้วเนี่ยที่เมื่อกี้ถามหลิงหลิงไปนะคะว่าทำไมหลิงหลิงถึงเลือกมูชี่บุมขอเพิ่มเติมนิดนึงคือจริงๆแล้วอ่ะอาหารหมาเนี่ยคือมันสำคัญต่อตัวน้องเนี่ยถึง 70-80% เลยนะ
ใช่
กับการที่จะแบบว่าพอเวลาน้องเนี่ยเขาเรียกว่า ทานอะไรเข้าไปอย่างเขาบอกว่าอาหารบางประเภทเนี้ยมันเค็มมากเกินไปน้องไม่ได้แบบว่ามีไตเหมือนเราก็อาจจะเป็นโรคได้บูมเคยให้อาหารแบบเราอยากให้เขากินอะไรอร่อยๆแล้วก็เลยลองเนื้อเค็มดู น้องเป็นไต น่าสงสารมากทุกคนต้องงดข้าวงดน้ำ3-4 วันแล้ว admit อยู่โรงพยาบาลอ่ะ
โอ้ย
เราอยากให้น้องแบบมีสุขภาพดีเราต้มข้าวต้มให้น้องเนี้ยทำเมนูอาหารคนเลย น้องทานไม่ได้
หลิงก็เคยช่วงแรกๆที่เลี้ยงอ่ะแล้วแบบ
ค่ะ
เหมือนเราอยากใส่ใจน้องใช่ป่ะเราก็แบบต้มผักต้มเนื้อให้น้องกินต้มไข่ต้มด้วย
เออปูก็ต้ม
<laughs> แต่จริงๆอ่ะถ้าเด็กๆอ่ะกินอาหารเม็ดจะดีสุดเพราะว่าอาหารแบบเขาเรียกว่าอะไรครบทุกอย่างที่น้องหมา
ค่ะ
ต้องการแล้ว
ใช่เอาจริงๆแล้วนะคะก็พูดขนาดนี้แล้วก็แสดงว่าหลิงหลิงก็เป็นคนที่รักหมามากๆโดยเฉพาะเจ้าตัวที่อยู่ที่บ้านน้องชาชิว
ใช่ชิวกับเต้าหู้
ชาชิวกับเต้าหู้
ใช
ก็ใส่ใจเรื่องเกี่ยวกับอาหารของน้องมากๆเลยนะคะซึ่งวันนี้อย่าลืมนะคะสำหรับใครที่ถ่ายรูปนะคะก็อย่าลืมแฮชแท็กจริงๆพี่บุ๋มโถหันหน้าไปหน่อยได้ไหม
่ โถโถตรงนี้
โถลูก
โถ
โถเขาจะได้ถ่ายรูปโถหล่อๆกับพี่หลิงไง
โถ เออจริงด้วยอะพวกเราถ่ายแต่ตูดโถอ่ะ
ถ่ายแต่โถโถมานี่มาโถ มาพี่บุ๋มจะเป็น คนฝึกให้เองโถมาหันมาโอเคโถนั่งลง โถไม่ต้องข้ามเชือกโถนั่งลงโอเคเก่งมาก
เอ้ยเก่งเก่งมาก
เก่งมากครับอันนี้ถ่ายรูปกันได้เพราะถ้าใครถ่ายรูปวันนี้เนี่ยนะคะจะบอกว่าอย่าลืมแฮชแท็กด้วยนะคะมูชี่ pet food นะคะแล้วก็มูชี่ที่หลิงเลือกนะคะแล้วก็แฮชแท็กมูชี่ X หลิงหลิงคองนั่นเองนะคะ อ่ะเดี๋ยวกิจกรรมต่อไปนะคะเดี๋ยวเราเนี่ยจะให้ทุกๆคนเนี่ยมาร่วมสนุกกันต่อเลยนะคะจะมา make more happy กันให้แฟนๆทุกคนเนี่ยนะคะได้ร่วมสนุกกับมูชี่แล้วก็หลิงหลิงแต่ว่าตอนนี้ให้เก็บภาพก่อนนับ1 ถึง 10นะ เพราะเดี๋ยวจะให้น้องโถไปพักก่อนน้องโถ เหนื่อย โถ1โถยิ้ม2โถยิ้ม3ให้โถโถทางนี้โถ โถอาหารอยู่นี่อยู่นี่โถยิ้ม4โถ5โถจุ๊บพี่หลิงหน่อยจุ๊บพี่หลิง5โถ6อันนี้โถ7โถ8โถ9โถ10เย้ อ่ะให้พี่โถไปพักได้ ปรบมือให้มันโถหน่อยค่ะ มันโถเก่งมาก โอ้น่ารักนะคะ
อ่ะโถไปพัก ขอบคุณฮะ
นี่ไม่ขอสัญญา เพราะว่าเคยประสบปัญหานั้นแล้ว
ใช่
ก็ต้องช่วยใช่ไหม
ก็ต้องดูว่าต้องช่วยหรือเปล่า
อ่ะเชิญเลยดีกว่านะคะ กิจกรรมต่อไปของเรานะคะ เป็นเรื่องราวน่ารักน่ารักนะคะ กับ Backdrop Post It ค่ะ
ว้า ว
ซึ่งกิจกรรมนี้เดี๋ยวจะให้หลิงหลิงเนี่ยเป็นคนอ่านข้อความและเลือกข้อความเลย เป็นการเลือกข้อความที่อยู่ข้างบนนี้ เป็นข้อความอะไรก็ได้หลิงหลิงจะไม่รู้ว่าใครเป็นคนเขียนแล้วก็ข้างหลังเนี่ย คือข้างหลังก็จะมีที่นั่งใช่ไหม แล้วก็ ไม่ใช่ หลัง Post-it
อ๋อขอโทษค่ะ
เสียงไก่มาหน่อยเสียงไก่ขอเสียง อันเนี้ยเขาเรียกว่า Post-it พอดึงออกมามีที่นั่งกับชื่อ
อ๋อ โอเค
โอเค
โอเคเข้าใจละ
ผู้ประสบภัย ของแท้เลยอ่ะ
อืมสามกี่อันนะเลือกเหรอ
จริงๆอ่ะอยากเลือกทุกอันแหละอ่ะเดี๋ยวให้เวลาหลิงหลิงอ่านให้เวลาหลิงหลิงอ่าน
อืม
เดี๋ยวจะให้หลิงหลิงเนี่ยนะ หยิบแล้วก็อ่านข้อความนะคะ3ข้อความนะคะว่า3ข้อความเนี่ยที่แบบโดนใจหลิงหลิงแล้วก็ใครเป็นผู้โชคดีนะคะคือจริงๆแล้วทุกคนเนี่ยบุ๊ว่าก็อยากจะให้หลิงหลิงเนี่ยอ่านหมดแหละเนาะแต่ว่าเอาเป็นว่าเป็นส่วนหนึ่งที่แฟนๆเขาเขียนให้หลิงหลิงแล้วก็ระหว่างนี้อย่าลืมนะคะใครที่ถ่ายรูปนะคะก็อย่าลืมแฮชแท็ก3แฮชแท็กของเราด้วยนะคะที่เราบอกทุกคนไว้เนาะ
อืม
อันแร
สามภาษา
กก่อนที่เลือกนะคะผู้โชคดีจะได้ขึ้นมาถ่ายภาพกับหลิงหลิงแล้วก็อยากรู้ว่าทำไมหลิงหลิงถึงเลือกอันนี้คุณอ่านเลย
Oh hope more animal can get help because of you นะคะ
เอาภาษาจีนดิ
ควงหลิงหลิง ก็คือชื่อหลิงหลิง
ชื่อหลิงหลิงเขาเขียนชื่อหลิงหลิงเป็นภาษาจีน่
ใช แล้วเขานั่งตรงไหนอะ
J20 โล
ลุย
ลูฮุยลก
ลก
J20 J20 where are you? Okay, come here, come here. 你好
นี่ฮาว
你好
นี่ฮาว
นี่
และอันนี้อ่านไม่ออกแล้ว
อันนี้อันต่อไปโมโมโกะ Where's โมโมโกะ
โมโมโกะ
Where are you? Come here โมโมโกะ
โมโมโกะจัง
L9 L9 โมโมโกะ Come here.
แล้วก็ อันนี้ยังไม่ทันได้อ่าน
อ่ะอ่านเลย
อ่านเลย ถ้าให้เลือกระหว่างชาชิว กับน้องออม พี่หลิง จะพาใครไปออกกำลังกายด้วยคะชาชิวสิคะอ้วนขนาดเนี้ย
พาชาชิวไปออกกำลังกายด้วย
คิวสาม คิวสาม
Q3 อยู่ไหนคะ
คิว3อยู่ไหนคะ
อยู่ไหนคะ Q3 ยกมือหน่อยค่ะ
ครับ
ไหนคะเชิญเลยค่ะ Q3 ไหนอ่ะ
หนึ่งนู่น คนนั้น
อ๋อเชิญค่ะเชิญค่ะ เชิญเลยค่ะ
ขอบคุณครับ
และนี่คือ จะบอกว่าเป็นแค่ส่วนหนึ่งโอ้เดี๋ยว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 
โอ้ Oh no
อยากรู้ว่าเขียนว่าอะไรอ่ะ
เอ
ฉันอยากรู้ว่าเขาเขียนว่าอะไรโหยืดสุดมือเลยทีมงานไม่ติดเบรกให้เลยอ่ะโอ้ย
้ ย เอ้ย
โอ้
โอ้ยฟังชอบไหมอ๋อ
ทุกคนขออภัย อ่ะเชิญคนแรกเลยค่ะนี่ฮาวนี่ฮาว
Being here ก็อยากขอบคุณทุกคนนะคะที่มาร่วมงานครั้งนี้ค่ะ ทุกคนได้เลี้ยงน้องหรือเปล่า ไม่ใช่ซื้อไปกินเองใช่ไหมคะ ก็อยากให้ทุกคนดูแลน้องๆของตัวเองด้วยนะ แล้วก็ขอให้มีความสุขกับน้องๆ
ค่ะ
สร้างความทรงจำให้น้องๆกับตัวเองเยอะ
ค่ะ ใช่และที่สำคัญการเลือกอาหารที่ดีก็มี
ๆมีส่วนสำคัญสำหรับน้องๆค่ะ
ความ ใช่เราก็อยากให้น้อง happy แล้วก็น้องแบบอยู่กับเราไปนานๆอ่ะเพราะว่าอายุขัยของเขาก็อยู่ในช่วงเวลาหนึ่งอะเนาะเราก็อยากให้เขาอยู่ได้นานที่สุดแล้วก็แข็งแรงที่สุดสุขภาพดีที่สุดเพราะฉะนั้นนะคะอาหารเนี่ยสำคัญมากๆเลยเพราะว่าบางอย่างน้องทานได้น้องเนี่ย love แน่นอนไม่มีเบื่ออาหารนะมีหลากหลายรสชาติมีพรีมีโปรไบโอติกนะคะ บอกเลยว่าดีหอมฉีกซองมาปุ๊บ อยากจะ เยลลี่เข้าปากเลยจริงๆนะคะเอาล่ะวันนี้ใครถ่ายรูปไปนะคะอย่าลืมด้วยแล้วกันนะคะสำหรับแฮชแท็กนะคะมูชี่
Happy
pet food นะคะมูชี่ X หลิงหลิงคองนะคะมูชี่ที่หลิงเลือกนะคะแล้วก็แน่นอนค่ะสำหรับวิดีโอที่เปิดไปตอนต้นนะ10 คนที่ตอบได้เร็วที่สุดเดี๋ยวหลิงหลิงจะเลือกมา4 คนนะคะแบบ random แบบดวงอีกแล้ววันนี้คือวัดดวงกันไปเลยทุกคนซึ่ง บูไม่รู้ว่าน้องหมันโถเลือกอะไรบูไม่รู้
ชาชิว
สรุปชาชิวหรือมันโถ
ข้างอันนั้นอันที่อ้วนที่สุดคือชาชิว
และทีมงานบอกว่าเปิดออกมามันคือมันโถ
คือมันโถเหรอมันโถหรือชาชิว
ชาชิวอ้าวคือชาชิว
ชาชิวปะ คือชาชิวปะ
ชาชิว
อ๋อ
บูมก็ตอนนี้บูมก็ไม่รู้เพราะว่าบูมไม่มีโอกาสได้เห็นว่าคลิปวิดีโอเป็นคลิปมันโถหรือชาชิว
<laughs>
เพราะว่า อ้วนทั้งคู่ต้องสูตรเดียวกันแน่นอน ต้อง
โถ
โถทำงานดีเกินไปอันแน่เรียนต่อ ครบทุกคนเลย
โถ
โถ
ไม่ธรรมดาจริงๆเลยนะ
อ้าวโถ
ไปไหน
โถ โถถ่ายรูปลูกโถไปนั่งก่อน
โถ โถ โถมาหา
โถมา
ค่ะ
โถมาครับโถมาครับโถมาเดี๋ยวพี่ปุ้มโถมาครับโถโถโถ โถนั่ง
โอ้
เชิญหลิงหลิงกับผู้บริหารและพรีเซนเตอร์ของเราทั้งสองคนเห็นไหมคะ โถ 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 โถถูกเบียดไหมลูกโถ โถถูกเบียดไหม โถเหมือนถูกเบียดเลยลูก โถ โถลูก
โอ
งอน
้ งอนน่ะ โอ้งอนน่ะขอโทษ
โถมา
ไม่มีอะไรเกิดขึ้นโถ โอ้ไม่มีอะไรเกิดขึ้น โอ้ขอโทษ
โถโถ
พี่ไม่ได้ตั้งใจ
โถโถ โถ
โอ้
โถงอนจริงๆอ่ะ
งอนจริงๆโอ้
โถ
จริงๆ
โถ
โอ้
โถนี่มาหันมา
เฮ้ย
โถ
เอ๊ เชียวอีกแล้ว
เดี๋ยวอีกแล้วเหรอ
โหนั่ง โอ้
อ่ะ
ย
โถโถ โถครับ
โถตรงนี้
โถ โถมาทางนี้โถโถมองนี้หน่อย นี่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 โถ โถนี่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 โถนี่นี่แป๊บนึงแป๊บนึงโถนั่ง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 ก่อนโถ โถนั่ง โถครับโถ โถ อุ้ยหอมสดชื่นเลยหอมอร่อย yummy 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 เอามาพี่ปุ้มเอามาให้ก่อนมา โอเคนะได้ไหม โหหน้าจ่อยเลยโดนเหยียบหาง อ่ะวันนี้นะคะจริงๆแล้วก็ขอบคุณแฟนๆของหลิงหลิงด้วยนะคะแล้วก็ขอบคุณนะคะ Pet Angel ของเรานะคะของมูชี่นั่นเองนะคะซึ่งแน่นอนมูชี่ Pet Food นะคะลำไส้ดีสุขภาพดี happy ได้อีกนานนะคะสำหรับน้องๆนั่นเองนะคะวันนี้ยังไงขอบคุณหลิงหลิงด้วยนะคะ
ขอบคุณค่ะพี่บูม
และเดี๋ยวหลังจากนี้นะคะเราจะมี benefit นะคะถ่ายภาพ1ต่อ1นะคะแล้วก็ได้โปสการ์ดด้วยนะคะแล้วก็ผู้โชคดีต่างๆนะคะเดี๋ยวจะมีทีมงานมานะว่าใครจะได้ถ่ายภาพกับน้องหลิงหลิงบ้างนะคะเอาล่ะวันนี้นะคะหมดหน้าที่ของบูมแล้วนะคะผิดพลาดประการใดขออภัยด้วยนะคะยังไงวันนี้ก็ขอให้ทุกคน enjoy นะแล้วก็อย่าลืมอุดหนุนมูชี่ด้วยสำหรับใครที่มีน้องหมาน้องแมวเขามีให้เลือกเยอะแยะมากมายรักน้องหมารักน้องแมวแล้วเราก็ต้องใส่ใจสุขภาพเรื่องมูชี่กันด้วยแล้วกันนะคะวันนี้สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ